สาย อากาศก็สิเย็นๆ ก็เลยสิจะไม่ค่อยดีตัว เลยเดี๋ยวรออีกจักหน่อยก็จะไปวิ่งนั่นแหละ แต่ตอนนี้ให้อาหาร เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูปลากัน ไปดูปลาโตแล้วทุกคน อุ๊ย มาแบบเยอะเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย เช้าๆ ต้องให้แต่เช้าๆ ทุกคน เพราะว่าถ้าแดดออกแล้ว คล้ายๆ เขาไม่ค่อยอยากขึ้นเนาะ เพราะว่าน้ำมันใส แล้วเขาเห็นเงาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าให้อย่างงี้น่ะ ขึ้นมากินดีเด้ ถ้าสายจักหน่อยเนี่ยไม่ขึ้นแล้ว ตะวันส่องดีๆ นะ มาแล้วจ้า ทุกคนมาดูปลากัน วันนี้พาดูปลาพักผ่อนเนาะ พักผ่อนแป๊บหนึ่งก็จะไปวิ่งนั่นแหละทุกคน แต่ว่าตอนนี้ให้อาหารปลาก่อน โอ้ เสียงดังมากเลยทุกคน อันนี้แหละเขาเรียกว่าปานหม้อข้าวเดือดเนาะ ให้เห็นเงาก็ไม่ได้เด้ ทุกคนก็ไม่ค่อยอยากขึ้นเด้ล่ะ อาจจะยากตัวละปลาก็ได้ หาหม่องนั่งก่อน ปวดขา มันไม่มีที่วางหัวอาหารด้วย ไม่ได้เอากระแป๋งหน่อยมา 15 นาทีนะจ๊ะ วันนี้ไม่ได้พาไปดูบรรยากาศเนาะ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนมั่ง เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อ นี่ทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูปลา นี่คือปลาแรด ปลาแรดเขาก็จะคล้ายๆ ปลานิลเนาะ แต่จะเป็นแรดดำ อันนี้ที่เห็นเป็นสีดำๆ น่ะ คือเป็นแรดดำ จะมีแรดทองเนาะ คล้ายๆ ปลานิล ปลาตะเพียนนั่นแหละทุกคน อันนี้ปลาจาระเม็ดที่เห็นขึ้นขาวๆ นั่นคือปลาจาระเม็ดเนาะ ใหญ่ ใหญ่หลายเติบเลยแหละทุกคน สงกรานต์นี่ก็น่าจะพอได้ปิ้งย่างมั่งละ เลือกเอาเนาะ เพราะว่าเขามีตัวเล็กตัวน้อย ปกติจะไปวิ่งกลับมา สวัสดี 2 ล้านดวงตานะจ๊ะ จะไปวิ่งกลับมาแล้วก็เอามาให้หัวอาหารเขาเนาะ เราก็ลองสังเกตดูหลายวันแล้วเนาะ เขาไม่ค่อยขึ้นกิน เพราะว่าแดดส่อง แต่วันนี้แดดตะวันยังไม่ขึ้นสูงเท่าไหร่เนาะ เขาก็จะค่อนข้างจะขึ้นกินดี สวัสดี 7 ล้านดวงตานะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้ เดี๋ยววันนี้พามาดูปลาจ้า คุณ คุณ หมดละ เดี๋ยวจะไปตักมาใหม่ หัวอาหารว่ายมาหาคน <laughs> หัวอาหารลอยเข้าตะฝั่ง มีปลาหลายอย่างเนาะปลาธรรมชาติก็มีปลาหมอที่อยู่ในบ่อก็จะมีปลาหมอแล้วก็ปลาช่อน ที่เข้ามาโดยธรรมชาติเนาะปลาที่เราเลี้ยงก็จะมีปลาจระเม็ด ปลาแรด แล้วก็ปลา ยี่สกเอ๊ะ ปลาในมีสองตัวไม่เห็นปลาในขึ้นเลยทุกคน สวัสดี8 ล้านดวงตานะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตตักหัวอาหารอีกสัก ตะกร้าก่อนเด้อทุกคนเด้ออึ๊บ ไม่งั้นเขาไม่ขึ้นเนาะ ต้องเอาหัวอาหารล่อ แป๊บหนึ่งนะทุกคน อึ๊บจะวืบวาบวืบวาบนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้เอา กระถางแป้งหน่อยมาเนาะ อันนี้ก็แป้งแบบน้อยๆหนึ่ง แล้วที่นี่มันก็เลย หมดเร็ว เอ้า สวัสดี9 ล้านดวงตานะจ๊ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เนาะจ๊ะเนาะ วันนี้ออกมาสายนิดหนึ่งเพราะว่ามันหนาวแม่ ปะยาหนาวปะยาก็เลย ยังไม่ได้ออกไปวิ่งเนาะ เราให้แดดออกจักหน่อยก่อน ทีนี้เราก็เลยมาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมป๋าเราไม่กินหัวอาหารเนาะ เพราะว่าปะยาจะไปวิ่งกลับมาแล้วจังจะให้ตะวันก็จะขึ้นสูงกว่านี้เนาะ พอตะวันขึ้นสูงคล้ายๆแบบว่า แดดแรงส่องสะท้อนกับน้ำเนาะป๋าเขาก็กลัว สวัสดี5 ล้านดวงตานะจ๊ะกับ3 love 3ไลค์ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับคนที่กด love กดไลค์ให้เนาะจ้ะเนาะ ไม่ทักทายไม่เป็นไรจ้ะทุกคนขอให้แต่แวะมา ใครจะทักทายก็ทักทายกันได้เนาะจ้ะเนาะ วันนี้พามาดูปลาแบบผ่อนคลายสักนิดนึง ออกวิ่งหลายวันแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วิ่งเหมือนเดิม เพราะว่าวันนี้ตื่นสายด้วยแหละก็เลยไม่ได้ออกไปเนาะ ก็เลยว่าเอ้าเดี๋ยวไม่ทัน คนไปทำงานก็เลยเอาให้หัวอาหารก็แล้วกันวันนี้ เพราะว่าขืนออกไปวิ่งไม่ทันแน่นอนเพราะว่ากลัวจะออกไปอีกเนาะ คนก็จะไปทำงานอีก ก็เลยให้หัวอาหารป๋าก็ได้เอาดูป๋ามั่งก็ได้เนาะ สวัสดี7 ล้านดวงตานะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วยังไม่ไปทำงานทักทายกันได้เนาะจ๊ะเนาะ พูดคุยทักทายกันได้เด้อทุกคน วันนี้อากาศดีดีหนาว <laughs> สมพอปยาตื่นสาย มันเหมือนไม่จะไม่สบายด้วยทุกคนคล้ายๆจะ เหมือนจะปวดหัวก็เลยว่าเอ้าวันนี้ไม่ไปข้างนอกหรอก อยู่ในนี่แหละให้หัวอาหารป๋านี่แหละ เปลี่ยนบรรยากาศให้ทุกคนดูด้วยเนาะ ให้มาดูป๋ามั่ง หรือว่าชอบดูป๋าแต่ปยาก็บ่จัก <laughs> ให้หัวอาหารแล้วเวลาเข้ามากินน่ะมันเพลินเนาะ ดูแบบเออไปถึงไหนแล้วยายไปถึงไหนแล้วนะ พอได้ปิ้งย่างหรือยัง <laughs> ที่เห็นขาวๆนั่นคือเป็นปลาจระเม็ดเนาะจ้ะทุกคน ปลาจระเม็ดจะมีปลาจระเม็ดกับปลาในปลายี่ซกที่ขึ้นมาให้เห็นเนาะแต่ปลาในไม่เห็นแล้วทุกคนเหมือนหายไปไหนไม่รู้เนี่ย ปลาในมีอยู่สองตัว ปลายี่ซกมีตัวหนึ่งปลายี่ซกเนี่ยเขาไม่ค่อยมาใกล้คนหรอก ที่เห็นขาวๆใกล้ๆนี่คือปลาจระเม็ดจ้ะ สวัสดี20 ล้านดวงตานะจ๊ะกับสี่ love สี่ไลค์ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณคนที่มีใจให้กันเนาะกดให้กันขอบคุณมากๆจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้าทุกคนจ้ะ <laughs> ขอให้ประสบผลสำเร็จขอให้ทำงานอย่างมีความสุขเนาะจ้ะเนาะใครไปทำงานก็ได้ สวัสดี18 ล้านดวงตานะจ๊ะคุณปาปยานะอู้ สงกรานต์มากินกันเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวสงกรานต์ปยาจะจับให้ดูว่าใหญ่แค่ไหนเนาะ ที่เราเห็นในน้ำตัวเบนๆหน่อยๆอาจจะใหญ่ก็ได้เนาะปลาจระเม็ดเขาดูยากเป็นปลาที่ปลาแบนเนาะ พอ มองดูแบบนี้เหมือนตัวน้อยแต่เคยวันดู แล้วพอกินแล้วเด้ตอนประมาณสักเป็นเดือนแล้วแหละที่วันดูเนาะ ช่วงก่อนปีใหม่ช่วงก่อนปีใหม่สักวันสองวันน่ะ วันดูแล้ว เอ้าเขาก็ใหญ่แล้วนี่ทำไมมองในน้ำเหมือนแบนๆน้อยๆ ปยาว่าถ้าปลากระดีไปว่าเด้ พอบ้านวันแหห่าวขึ้นให้เบิ่งโอ้มันไม่เป็นน้อยเด้นี่ มันย่างมีเนื้อกินได้นะเนี่ย เราให้หัวอาหารแบบสองเวลาอย่างนี้แล้วก็ให้เขาหากินแบบดินมั่งธรรมชาติมั่งเนาะ อู้ทุกคนใหญ่เร็วมากเลย ขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ15 นาทีนะจ๊ะทุกคนก็อยู่ตรงนี้เนาะสวัสดี13 ล้านดวงตานะจ๊ะคุณนะ <laughs> ปยาจะแอบให้ดูปลาแรดเนาะปลาแรดเขาค่อยๆลอยมาเขาไม่ค่อยไปกิน แบบเขาเป็นปลามารยาทดีอะปลาแรดอะ เขาจะค่อยๆมาแล้วก็หูบทีละ3 เม็ดฟูบฟูบฟูบแต่เขาไม่ได้กินแบบมุมมามเหมือนปลาจาระเม็ดเด้ทุกคนเขาไม่ได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนี้เด้เขาค่อยๆลอยมาแอบๆข้างเรานี่แหละเพราะว่าหัวอาหารมันลอยเข้าตะฝั่งเนาะ เขาค่อยๆนอนมาไม่มองดีๆไม่เห็นหรอกเพราะว่าเขาสีดำ แอบๆมาขึ้นฟุบไม่ขึ้นหรอก ดูดกินเลย ดูดกินฟุบฟุบฟุบจนหันไปเห็นโอ้โหไปเป็น10 เม็ดเลย พักเดียว ไปแล้วจ้าอิ่ม <laughs> กินแบบผู้ดีเลยแหละมาแบบนิ่มๆเนิบๆปลาจาระเม็ดเนี่ยกินแบบมุมมามเนาะถ้าเป็นคนก็ว่ากินมุมมามไม่เคยเจอแน่ กินอะไรมุมมาม แต่ถ้าเป็นเนี่ยมองไม่เห็นเลย เพราะว่าเขาไม่ยอมมาให้เห็น ไม่ยอมมาใกล้ ปลาแรดนะอยู่ไหนก็บ่จัก ปกติเขาจะลอยมาแถวนี้แหละนี่ เพราะว่าหัวอาหารมันเข้าถังเนาะ เขาก็จะแอบๆ เรามา แต่วันนี้ยังไม่เห็นเลย ปลายี่สกก็ไม่เห็น ไปไหนแล้วเนาะ ปลายี่สกตัวจะเป็นสีแดงๆ เนาะ แดงๆ ขึ้นมาทีหูบทีก็โหเป็น 10 เมตรวุบลง ยังไม่เห็นเลยทุกคน จักไปตรงไหนดอก เห็นแต่ปลาจาระเม็ดขึ้นปุ๊บปุ๊บ โอ้ จาระเม็ดใหญ่ ใหญ่เติบเลยนะเนี่ยทุกคน นี่ให้ดูตรงนี้ นี่คุณนะ ว่ามันน้อยๆ เด้เนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปับเลย ประมาณสัก 70-80 โตเนาะ ที่เราเอามาลงไว้ จริงๆ อะเป็นร้อยแหละ จาระเม็ดก็ได้ เป็นร้อยกว่าตัวแหละ ที่แรกเอาไปบ่ออนุบาลคือหลังบ้านนั่น บ่อน้อยๆ น้ำตื้นด้วย ที่แคบ ท่านี่นก นี่ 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 มาแล้ว มาแล้ว นี่ไฮไลท์ของป้ายาไปแล้ว <laughs> นั่นแหละ คือเห็นแค่นั้นแหละ อันนั้นเป็นปลายี่สกเนาะ เขาจะมาแค่นั้นแหละ ปลายี่สกเนาะ เขาเป็นปลาแบบธรรมชาติเนาะ อันนี้เป็นปลาธรรมชาติที่เราไม่ได้เอามาเลี้ยงเนาะ ปลายี่สก มันจะมีอยู่แค่ตัวเดียว เออ ตัวเดียวอยู่ติดบ่อ แค่นี้ปลาที่เราเลี้ยงจริงๆ ก็คือปลาจาระเม็ดเนาะ ที่เอามาปล่อย 100 กว่าตัว แต่ว่าเหลือแค่ 80 เพราะว่านกกระยาง ตอนน้อยๆ ที่เราเอาไปบ่ออนุบาลนะ นกกระยางมากิน นกกระยางขึ้นมาเห็นเลยแหละ เออ เห็นจิกติดปากเลย กำลังเดินไปหลังบ้านพอดีเลย พอเขาเห็นเราปุ๊บ นกนะเขาก็ปล่อยป๋า เพราะว่าตอนนั้นป๋ากำลังตัวเท่านิ้วโป้มือเนาะ น้อย น้อยจริงๆ แล้วเขาก็ยืนเจ้าทั้งมื้อเลยนะ พอเราเอามาปล่อยบ่อหน้าบ้านประมาณสัก โอ้ ได้หลายเดือนอยู่เนาะ ไปเอามาปล่อยหน้าบ้าน เอาแหห้าว เอาห้าวเอามา พอเขาใหญ่แล้วก็ เขาก็ลงกินไม่ได้เนาะ โอ้ย ตอนเห็นคาบ คาบปาก อู้ นู่นๆ อยู่ตรงนู้น ปลาอะไรนะ ปลาจาระเม็ดอยู่นู่น ก็ปลาแรด ปลาแรด ปลาแรด ปลาแรดอยู่ตรงนู้น ตรงมุมนู่น เขาย้านคนอะ ปลาแรดไม่รู้เป็นอะไร เขากลัว กลัวคน ขึ้นแป๊บหนึ่งก็หาย ตอนเอามาปล่อยใหม่ๆ นั่นมันนอกน้ำด้วยเนาะ นอกน้ำด้วย แล้วก็โดนนกจิกขึ้นมากินด้วย ไอ้ที่เราไม่เห็นอีก แล้วที่เราเดินไปเห็นน่ะก็โห คาตานั่นก็ขึ้นยืนแบบบนต้นไม้อย่างงี้เด้ พอป๋าขึ้นมาปุ๊บ ป๋าก็ตัวน้อยเนาะ ตัวเท่านิ้วโป้มือแหละ นกกระยางเด้ นกกระยางขาวๆ ปีกขาวๆนะ จิกปั๊บขึ้นมาคาบ พอเฮาเดินไปบินขึ้น พอเห็นคนปุ๊บปล่อยเลย มันกินไม่ได้แล้วเนาะเริ่มใหญ่แล้วป๋าก็ได้ ก็เลยบอกว่า โอ้นู่นๆขึ้นมาแล้วนู่น ตัวสีส้มๆก็เลยบอกให้พ่อบ้านเอามาปล่อยหน้าบ้านเพราะว่าเราอยู่หน้าบ้านเนาะเราจะได้ดูแลด้วย เนี่ยถึงรอดแต่ว่าเหลือแค่80กว่าตัวเนาะปลาจระเม็ดโดนไปเยอะเหมือนกัน โดนนกเอาไปกินเยอะเหมือนกันเลย เดี๋ยวเราไปนี่เขาก็จะขึ้นมาข้างๆเนี่ยเพราะว่าหัวอาหารมันลอยเข้ามาในขังตะฝั่งเนาะ เพราะว่าปลาจระเม็ดน่ะมันกินแรงอ่ะ พอเราโยนให้โยนให้ปุ๊ตีปุบปับปุบปับหัวอาหารก็ลอยมาตะฝั่งนี่ ลอยเข้าตะฝั่งไอ้นั่นไม่กล้าเข้ามาเด้อ ปลาแรด จะมาแต่ปลาจระเม็ดนี่แหละเพราะว่าปลาจระเม็ดบ่ย่านคนเนาะ ปลาแรดไม่กล้ามา <laughs> จักไปทางไหนละบุนี่ ปลา ยี่สกก็ไม่ขึ้น ถ้าเราไปนะปลายี่สกจะเข้ามาขังบ่อนี่แหละ ว่าไอ้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วทุกคน น้ำถ้าว่าแห้งก็ต้องได้ดึงบ่อใหญ่ลงมาเนาะเพราะว่าเป็นปลาที่เราเอามาปล่อยไว้เยอะ ทุกปีเนี่ยจะปล่อยให้แห้งเพื่อจับปลา ปลาช่อนปลาธรรมชาติที่เข้ามาในบ่อเองเนาะ ปีนี้ไม่น่าจะได้ปล่อยให้แห้งหรอกต้องได้สูบน้ำเขาเรื่อยๆเพราะว่าปลาจระเม็ดมันเยอะ จะไว้รอสงกรานต์เผื่อ พวกน้องมาจากกรุงเทพเพราะว่าปีใหม่ไม่ได้มาเนาะ ปีใหม่มันไม่สงบก็เลยไม่ได้มากัน นี่โอ้ มาแอบกินหัวอาหารเขาตะฝั่ง <laughs> ใหญ่เติบแล้ว ใหญ่พอกินได้แล้วตัวนี้ กินแซ่บนะทุกคนปลาจระเม็ดน่ะเนื้อเขาจะเป็นแบบว่ามีมันแทรกเนื้อเนาะแซ่บแซ่บอยู่ จะ15 นาทีแล้วนะทุกคน เดี๋ยวป้ายาก็จะลงคือกันแหละ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณลมบนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณ ลมบนที่มาให้กำลังใจเนาะใครที่ไม่เข้ามาทักทายก็ไม่เป็นไรเลยจ้ะ แค่แวะเข้ามาแล้วก็มาแอบดูก็ไม่เป็นไร <laughs> ชอบชอบเลยเนาะ รักมากเลย ใครไม่มา ทักทาย เข้ามาทักทายก็ไม่เป็นไรเนาะว่าแต่แวะดูกันเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าทุกคนเดี๋ยวป้ายาขออนุญาตลงเด้อจ้ะ วันนี้ไม่มีสาระหน่อยคือมาพามาดูป๋าเอาไว้ดูว่าสงกรานต์เราจะได้กินไหม ใครอยากกินปลาจระเม็ดปิ้งเกลือย่างนี่นั่งกินตรงนี้แหละเรา พร้อมกับชมสวนผักนี่แหละ แล้วพอถึงหน้านั้นก็ดอกไม้ก็ออกดอกก็พอดีเลย ใครอยากมาก็มาเด้อจ้านี่ สถานที่เราเตรียมรอ สงกรานต์ <laughs> แต่สแลมเนี่ยจะเอาไม่อยู่เพราะว่ามันร้อนเนาะ สงกรานต์เมษามันร้อนร้อนมากก็เลยสแลมไม่น่าจะเอาอยู่ จะกินได้แต่ตอนแลงก็ตอนเช้านั่นแหละ โอเคทุกคนจ้ะ 15 นาทีแล้ว เดี๋ยวป้ายาขออนุญาตลงเด้อจ้ะ ขอบคุณมากๆ จ้ะ ขอบคุณลมบนนะจ๊ะ วันนี้พลังเงียบมาดีมากเลย ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะทุกคนจ้ะ ขอบคุณมากๆ เลย ขอบคุณจากใจ สวัสดี 13 ล้านดวงตา <laughs> ป้ายาว่าจะลงแล้ว คุณลมบนเขาก็ค้างเติงอยู่นี่ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจ้า ทักทายคุณพีเนาะจ้ะเนาะ ป้ายาอ่านอังกฤษไม่ออกหรอกจ้า ทักทายเป็นภาษาอังกฤษมา ป้ายาอ่านได้แต่ตัวหนาเนาะจ้ะเนาะ สวัสดี 13 ล้านดวงตานะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า เดี๋ยวป้ายาขออนุญาตลงเด้อทุกคน หลายลงแล้วนะจ้ะ <laughs> หลายลงแล้ว พอจะลงก็ไม่ได้ลงสักที ค้างลมบนอยู่นี่แหละ <laughs> ขอบคุณมากๆ จ้า ป้ายาจะลงแล้วเนาะ ขอบคุณมากๆ จ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณลมบนทุกคนทุกท่านเลยเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณคุณพีด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า ไปหลายรอบแล้วป้ายาก็ได้ <laughs> ไปสิ